สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเหรียญคอน้ำเต้านะครับ ปี 2505 นะครับ ก็เป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองสภาพยังคมกริบเลยครับ ก็มีเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ นี่ตัวตัดขอบข้างนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ก็ขอบก็รอยปิ้นๆจากการกระแทกบล็อกมานะครับ หูเจาะก็ปิ้นๆนะครับ ด้านหลังก็ยังมีเส้นเสี้ยนวิ่งตัวอักษรก็คมชัดนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูจุดจ่ายตังค์เลยแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าครับ ครับนี่ก็มีเส้นแตกวิ่งนะครับ จากบ่าไหล่พระครับจนไปถึงชนเส้นขอบนะครับ เป็นเส้นขนแมวบางๆคมๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อมาดูนะครับ 0918218858 ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ